สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาออกกำลังกายเป็นแบบ cardio lowimpact ค่ะ ไม่มีกระโดด ไม่ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ burn สุดๆเลยค่ะ ใน สามสิบ นาทีนี้นะคะ จะรวม warm up กับ cool down ไว้ให้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วตามไป warm up ด้วยกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันกับแจเลยค่ะ ตอน warm up นะคะ เราจะพยายามกดบ่าของเราค่ะ ให้ออกห่างจากแขน แล้วก็เราจะหมุนแขนนะคะ ไปมาไปมาขาย่ำอยู่กับที่ เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้ตื่นขึ้นมาก่อน ป้องกันการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายด้วยค่ะ ตอน warm up เราจะทำต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ แล้วก็ถ้าออกกำลังกายในวันนี้นะคะ จะทำท่าละ สามสิบ วิค่ะ แล้วก็จะพัก ห้าถึงสิบ วินาทีเท่านั้นเอง ในระหว่างที่พักเนี่ยจะอยากให้ทุกคนเดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ เพื่อเป็นการรักษา heart rate ของเราให้ยังคงที่แล้วก็สูงขึ้นตลอดเวลาค่ะ เราจะยัง warm up อยู่นะคะ จะขอหมุนแขนนะคะ ไปแล้วก็กลับสลับข้างค่ะ ไปเตรียมตัวนะคะ สะบัดแขน สะบัดมือ พอเราวอร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวท่าแรกนะคะ จะจะพาทุกคนไปทำเป็น arm jack ค่ะ เราจะเปิดขานะคะ ออกไปทางด้านข้าง แล้วก็เอามือนะคะ ไปทำเป็นกระโดดตบค่ะ แต่เราจะแค่ tap นะคะ ออกไปทางด้านข้างค่ะ เป็นการเพิ่ม heart rate นะคะ ในท่าแรกก่อนค่ะพยายามชูแขนขึ้นสูงๆนะคะ เหนือศีรษะค่ะ แถบซ้าย แถบขวาไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน ป้าจะขออีก สิบห้าวิโอเค ในระหว่างพักนะคะ เราจะเดินจ็อกกิ้งนะคะ วิ่งเหยาะๆอยู่กับที่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเตะขาออกมาทางด้านหน้านะคะ เราจะทำเป็น front kick tap กันค่ะ จะเตะขาสลับมาด้านหน้านะคะ ซ้ายขวาสลับไปเลย เตะขึ้นมาสูงๆได้เลยนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยตอนเตะขึ้นมา เตะแล้วก็เดินย่ำนะคะ เตะแล้วก็เดินย่ำสลับ เท้าเตะไปเลยค่ะ แปด สาม สอง หนึ่ง โอเคนะคะ วิ่งย่ำวิ่งย่ำวิ่งย่ำนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำ punching squat นะคะ เราจะย่อตัวลงมาค่ะ แล้วเราก็จะต่อยไปด้วยบิดนะคะ ออกแรงจากหน้าท้องนะคะ เกร็งแล้วก็บิด ลำตัวไปมาซ้ายขวาค่ะ แล้วก็จะต่อยไม่หยุดนะคะ ตอนที่เราลงมาพยายามให้เข่าของเราเนี่ยเปิดออก ไม่หุบเข้ามานะคะ ส้นเท้าเนี่ยติดอยู่กับเบาะไว้เลย หายใจเข้าออกเข้าออกนะคะ โอเค พัก ห้า วินาทีนะคะ ย่ำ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  เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อยนะคะ เป็นท่า uppercut ค่ะ เราจะต่อยขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลงนะคะ ซ้ายขวาออกแรงนะคะ บิดซ้าย บิดขวานะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะได้ใช้กำลังที่แขนนะคะ แล้วเราก็ยังได้ฝึกแกนกลางลำตัวแล้วก็หน้าท้องด้วย ให้เราเกร็งลำตัวเยอะๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง ต่อย ออกแรงต่อยขึ้น ต่อยขึ้น ทวิสต์ตัวเยอะๆค่ะ ย่ำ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 อยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะสลับมานอนลงบนแมทค่ะ เราจะทำเป็นท่า crunch นะคะ แล้วเราก็จะยกขาขึ้นลงเป็น crunch to leg lift นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำอยู่กับบ้านนะคะ สามารถนอนทำกับพื้นได้เลย เราจะ crunch ขึ้นมานะคะ หายใจออกพร้อมๆกันกับปล่อยขาลงนะคะ ทีละข้างค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ crunch ปึ๊บ ปล่อยขาลง ลงลงไปให้เกือบแตะพื้นเลยนะคะ ขาอีกข้างที่ยังอยู่ด้านบนอากาศนะคะ พยายามเกร็งไว้ crunch ขึ้นมานะคะ หลังติดที่พื้นนะคะ crunch ขึ้นมาค่ะ เยี่ยมค่ะ เรายังอยู่ที่แมทอยู่นะคะ ต่อไปเราจะวิดพื้นค่ะ แต่ว่าระวังเข่านะคะ ในจังหวะที่จะทำวิดพื้นเนี่ย จะอยากให้ทุกคนยกแขนนะคะ ขึ้นมาด้านหน้าของตัวเองนะคะ ยกขึ้นมาสลับ วิดพื้นขึ้น มาปุ๊บ
I just can't let you go.
ยกแขนขึ้น
Lord knows that I've tried to.
ยกขึ้นค่ะ ลงไปอกแตะพื้น
You said I was the only one.
แล้วยกสลับ ขึ้นซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยค่ะ
No one likes being lied to.
อยู่ตรงนี้อีกสิบวินะทุกคน
Now I wanna burn
แต่จะขออีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ลุกขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเดินมือของเรานะคะ จากปลายเบาะนะคะ เดินไปทางด้านหน้าเลยค่ะ แล้วพอเราไปทำแพลงนะคะ เราจะแตะที่ไหล่ของเราสลับกัน แล้วก็ลุกขึ้นมายืนเหมือนเดิมค่ะ เราจะเดินตัวนะคะ ไปทางข้างหน้าทำแพลง แตะสลับซ้ายขวา เดินกลับมา ไป ขอตรงนี้ สิบห้าวิค่ะ
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it.
ไปจะพาทุกคนสควอตนะคะ เราจะสควอตย่อลงมาแล้วเราก็จะเตะขาออกไปทางซ้าย เตะขาออกไปทางขวา สควอตเตะออกทางด้านข้างนะคะ
Bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.
นะคะ แท็บมาด้านหน้าแล้วก็แท็บไปด้านหลังนะคะ เริ่มที่ขาขาขาขวาก่อน แท็บหน้า แท็บหลัง กลับมาตรงกลาง แท็บหน้า แท็บหลังนะคะ แท็บบิดไปเลยค่ะ อยู่กับที่แบบนี้ เหวี่ยงแขนช่วยได้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ย balance
I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my. I just need to clear my head. Oh, clear my head.
ย่ำไปค่ะ ย่ำไปซ้าย ขึ้น ลง ขึ้น ลง ย่ำไปค่ะ ไม่หยุดนะคะ ทวิสต์ไปเลยค่ะ ไปทุกคนจบแล้ว ย่ำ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  เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะยืนไปอยู่ที่ด้านข้างของ mat ค่ะ เราจะทำ lateral low knee นะคะ แล้วเราก็จะทำ side twist ไปด้วยนะคะ เราจะเดินไปทางด้านข้าง แล้วเราก็จะบิดเอวนะคะ มาชนกับ เอาศอกมาชนกับเข่านะคะ ท่านี้เนี่ยได้ตรงหน้าท้องทางด้านข้าง กล้ามเนื้อ obliques นะคะ แกนกลางลำตัว หน้าท้องนะคะ เอาเข่านะคะ เอามาชนกับศอกนะคะ ชนกันได้เลย ทำสลับไปแบบนี้ค่ะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out.
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำ back tap arm push ค่ะ ถอยขาไปข้างหลังนะคะ พร้อมกันกับเอามือนะคะ ดันมาทางข้างหน้านะคะ รู้สึกว่าให้เราเหมือนกับว่าเรากำลังจะดันรถนะคะ ใช้มือของเราเนี่ย push ออกมาข้างหน้าในขณะเดียวกันนะคะ ขาของเราเนี่ยก็จะแท็บออกไปทางข้างหลังด้วยนะคะ push ออกมานะคะ ออกแรงจากแขนนะคะ จากหัวไหล่นะคะ push ไปข้างหน้าเลย ทำต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ cardio จะเป็นการที่เราออกกำลังกายในระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะ ยิ่งนานไขมันยิ่ง burn นะคะทุกคน ไปจบแล้วค่ะในท่านี้ ย่ำอยู่กับที่เลยค่ะ ในระหว่างที่ทำถ้าเกิดว่าใครอยากจะ pause วิดีโอนะคะ หรือว่าหิวน้ำนะคะ กระหายน้ำเนี่ยจิบได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวต่อไปลงมาลงมาอยู่ที่พื้นนะคะ เราจะไปบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะคะ เราจะทำเป็น floor tricep dip ค่ะ ยกนะคะลำตัวขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ออกแรงจากต้นแขนนะคะ มือทั้งสองข้างเนี่ยวางติดที่เบาะเลยค่ะ ทั้งสองข้างติดที่แมทนะคะ พุชขึ้นมาค่ะ ไปทุกคน นี่เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทำต่อเนื่องไปด้วยกันนะ เดี๋ยวจะให้มี water break ด้วยค่ะ
We'll burn down the night, coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up Tonight we gonna let it up, babe. Tonight we gonna let it up, just like
ขาขยับอย่างเดียวนะคะ มือทั้งสองเนี่ยเกาะแน่นนะคะ ติดไว้ที่แมทเลย พยายามให้หลังของเราเนี่ยตรงนะคะ ไม่โค้ง ก้นไม่โด่งนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นแพลงก์นะคะ วางศอกไว้แล้วเราก็จะสลับเอาแขนเนี่ยไปแตะกับขานะคะ ทำสลับแบบนี้เลยค่ะ จะได้โดนกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อเอวด้วยนะคะ ในส่วนบริเวณเอวค่ะ ทวิสต์เอาแขนนะคะ มาแตะกับตรงข้อเท้าทางด้านหลัง
Crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas.
พยายามให้แขนของเราเนี่ยขนานกับพื้นนะคะ เก้าสิบ องศาเลยค่ะ หมุนเป็น arm swing แบบนี้เลยค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ แถบซ้ายขวาค่ะ
You meant the world to me. Oh, you meant the world.
เดี๋ยวเราไปต่อ circuit สองกันนะคะ พัก water break ได้ค่ะ
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and
เดี๋ยวท่าแรกนะคะ เราจะทำเป็น curtsy lunge ไปข้างหลังค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็จะเปิดอกออกแบบนี้ค่ะ เป็น chest opening ไปด้วยนะคะ เราจะ lunge นะคะ ไขว้ขาไปทางข้างหลัง พร้อมกันกับเปิดมือนะคะ เป็นกางออกแบบนี้นะคะ บีบสะบักไปเยอะๆค่ะ
I'm chasing nightmares through I used to run with you through the great big leaves. Laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me.
ไปกันกับแจนเลยนะคะ เรามาถึง circuit สองแล้ว สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ท่าก็จบแล้ว อย่าเพิ่งหยุดนะคะทุกคน ต่อเนื่องไปด้วยกันนะ เดินไปจนถึงสุดแมทนะคะ แล้วก็เดินกลับมาค่ะ ทำเป็น lateral นะคะ ยกขึ้นมานะคะ สูงๆนะคะ จนถึงเอวได้
Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one.
ไปจนถึงทางด้านข้างแล้วเนี่ยเราจะ crunch ไปด้วยนะคะ lateral hop นะ โอเค เอาศอกมาชนกับเข่านะคะ เป็น knee to elbow crunch ไปด้วยนะคะ จะได้หน้าท้องทางด้านข้าง กล้ามเนื้อ oblique จะได้ทำงาน
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own.
นะ แต่ว่าเท้าเนี่ยยกขึ้นมานะคะ ข้างละสองครั้ง พอยกสองครั้งเสร็จปุ๊บสลับค่ะ ยกสองครั้งสลับนะคะ ออกแรงจากลำตัวนะคะ จากหน้าท้องเนี่ย เฟล็กลำตัวนะคะ บิด
No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
นะคะ ยืนย่ำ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  เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะทำเป็น side lunge tap นะคะ เราจะ tap ออกไปทางด้านข้างนะคะ แตะที่มือแตะที่ข้อเท้ากลับมาตรงกลางนะคะ ชูมือขึ้น แตะที่ข้อเท้ากลับมาตรงกลางชูมือขึ้น สลับไปแตะที่ข้อเท้าแบบนี้นะคะ ตอนที่เราทำนะคะ ขาข้างที่เราย่อนะคะ จะอยากให้เป็น เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็เข่าไม่เลยปลายเท้า ขาอีกข้างหนึ่งตึงนะคะ ผลักสะโพกไปทางข้างหลังค่ะ Side lunge แล้วกลับมาจ็อกกิ้งนะคะ อยู่ตรงกลาง ทำ side lunge side lunge ผลักก้นไปทางข้างหลังค่ะ ท่านี้เนี่ยจะได้โดนกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ ใครที่มีอาการเซลลูไลท์ กล้ามเนื้อต้นขาด้านในไม่แข็งแรงนะคะ บางทีเวลาเรานั่ง แล้วเรารู้สึกปวดนะคะ ต้นขาหรือว่ารู้สึกว่าไม่กระชับย้อยน่ะ เราต้องออกกำลังที่กล้ามเนื้อ abductors ตรงนี้ด้วยนะคะ Reverse lunge ค่ะ เราจะถอยเท้าไปทางข้างหลังค่ะ ถอยกลับไปสลับไปซ้ายขวาแบบนี้ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวดีๆ ถอยออกไปกลับมาตรงกลาง ไม่จำเป็นต้องถอยไปไกลๆนะคะ เอาให้เรารักษา balance ได้ แล้วก็ขาที่ติดที่ไม่ได้ถอยนะคะ เอ่อ พยายามให้เป็น เก้าสิบ องศาย่อลงมาค่ะ โดยที่หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า
Saying I can nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
ถัดมาทุกคนก้าวขามาด้านหน้าพร้อมกัน แล้วบิดตัวด้วยค่ะ เป็น forward lunge twist นะคะ ก้าวมาแล้วบิดตัว ก้าวมาทางด้านหน้า บิดค่ะ ทำแบบนี้นะคะ บิดออกแรง เกร็งหน้าท้อง
My bruises and battle scars.
บิดออกข้างค่ะ ไปทุกคนจะขออีกสี่ท่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะจบ circuit นี้แล้วค่ะ
Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying.
ชูเหนือศีรษะไว้ เราจะทำเป็น long arm crunch นะคะ ยกแขนขึ้นตอนที่เราหายใจออกนะคะ ดันตัวขึ้นมา
Redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close.
Save myself by turning into stone. So save your judgment, cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break.
งอตัวขึ้นมาค่ะ ยกตัวขึ้นมา ขออีกสามวิ
To flame, oh, some things never change,
ไป
never change. Mm-hmm. You break your back to make
ถัดมาเราจะทำ alternate leg lift นะคะ ยกศีรษะขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เราจะยกขานะคะ แตะสลับ แตะสลับค่ะ ให้ขาตึงไว้นะคะ แขนของเรานะคะ มือของเราทั้งสองนะคะ สามารถวางไว้ข้างๆ หรือว่าจะวางไว้ใต้สะโพกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีอาการปวดหลัง
Redemption never came. If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosion?
ค่ะ เราจะแพลงด้วยศอกนะ แล้วก็โฮค้างไว้ตรงนี้กับแจนะคะ สามสิบ วินะทุกคน กดตัวลงมาเลย ก้นไม่โด่งนะคะ ตามองตรงไปที่พื้น
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
โอเค สลับได้ค่ะ เดี๋ยวเราทำต่อเลยนะคะ เป็น side plank ค่ะ เราทำทางฝั่งซ้ายก่อนนะคะ
Rise, rise,
วางศอกลงมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วยกตัวขึ้นมาเลย
these skies. I was stuck there, feeling paralyzed, but I'm
แขนนะคะ เราจะชูขึ้นไปเหนือศีรษะเราก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะจับไว้ที่เอวก็ได้ แล้วแต่ว่าเรา balance ได้แค่ไหนนะคะ
just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, yeah, rise up.
We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars,
แพลงเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะคะ ถ้าการค้างไว้ isometric plank นะคะ ช่วยได้ดีเลยค่ะ สำหรับการฝึกพัฒนาแกนกลางลำตัวให้มี sixpack แล้วก็กล้ามเนื้อที่แข็งแรงชัดเจนขึ้นไปทุกคนจบแล้ว สอง หนึ่ง โอเค วางเข่าได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ เรามาคูลดาวน์กันค่ะ นั่งพักสักครู่นะคะทุกคน แล้วก็นอนลงไปเลยค่ะ เหยียดแขนกับเหยียดขานะคะ ยืดบิดตัวไปทางซ้าย เอาขานะคะ พาดออกมาข้างข้างหน้านะคะ แล้วทำเป็น spinal twist นะคะ บิดแขนกับขานะคะ มองไปฝั่งตรงข้ามค่ะ ยืดนะคะ สลับ ข้างค่ะ ยืดลำตัวหน้าท้องด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ลำตัวด้านข้างของเราที่วันนี้ได้มีการออกกำลังกายไปนะคะ หลังจากนั้นเรายืดหลังขากันค่ะ ทำเป็น hamstring stretch นะคะ ยกขาขึ้นมาตึงๆแบบนี้เลย ขาอีกข้างหนึ่งเหยียดตรงไปนะคะ เราจะรู้สึกตึงที่หลังขาของเรา กด เขาเข้ามา หาลำตัวนะคะ ค้างไว้แล้วก็สลับค่ะ กดเขาเข้ามาหาลำตัวค่ะ ถ้าตึงตรงไหนมากขึ้นนะคะ ก็อยู่ค้างอยู่ตรงนั้นท่านานๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นยืด hip flexor บ้างนะคะ เราจะวางขาข้างหนึ่งมาข้างหน้านะคะ ดันตัวเองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างประสานไว้ที่หัวเข่าค่ะ เอนตัวไปข้างหลังได้เล็กน้อย เราจะรู้สึกตึงที่ต้นขาหนีบนะคะ ข้างใน ทวิสต์ตัวไปทางด้านข้างนะคะ หลังจากนั้นสลับข้างค่ะ ยืดเยอะๆนะคะ hip flexor กล้ามเนื้อตรงนี้ บางคนมีปัญหาปวดหลังล่างบ่อยนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้อาจจะตึงตัว ยืดเขาเยอะๆนะ ทุกคนคะ วันนี้เราก็จบแล้วนะคะกับ cardio ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ วันนี้ทุกคนเหนื่อยกันหรือเปล่า burn กันไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครไหวสามารถต่ออีกเซตหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย